สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ถนนคนเดินท่าแพนะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้าง
คนเยอะมาก
เยอะมาก
นี่นี่นี่มีสาวๆกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย แก๊งเดิมสาว ไหนสาวอายุสิบแปดอยู่ไหนคะ นี่ไง สาวอายุสิบแปดอยู่ไหน คนเยอะมากดูดิ วันนี้หนูจะกินอะไรบ้างคะ กินให้หมดในงบยี่สิบบาท สิ่งที่ขาดไม่ได้เวลามาเชียงใหม่ก็คือวัดนั่นเองนะคะ มีวัดเยอะมาก แล้วก็สวยด้วย ตอนนี้ก็ได้น้ำส้มมา สั่งอะไรลูก
นมหมีปั่นใส่
ชื่อร้านอะไรลูก พี่หมีปั่นปั่น ไหน ใส่อะไรบ้าง อันนี้ใช่ไหม ใส่มุกด้วย อันนี้อะไรเอ่ย ชานมไข่มุก บาบูแบ ชาไทย ได้แล้วนะคะ
ได้มาแล้ว
น่ารักจังเลยอ่ะมีอะไร
น่ารักมาก
มีคุกกี้หมีด้วย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเนาะ
คน
เป็นไงลูก ชิมหน่อย ได้เกี๊ยวซ่ากลับบ้านด้วย น่ากินมากเลยอ่ะดูดิ น่ากินไหมลูก
น่ากิน
แล้วก็มีทาร์ตไข่ด้วย มีของคาวแล้วก็มีของหวานครบ จบที่ลงพุง ค่ะวันนี้เรามาลองวุ้นกบนะคะ
วุ้นกบ
เออทำมาจากกบหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะ
ใช่ไง นี่เขาบอกว่าทำมาจากอะไรไม่รู้สักอย่าง มาจากเมล็ดผลอ้ายุย แต่ว่าเราสั่งเป็นวุ้นกบมะนาว เดี๋ยวเรามาชิมกัน แล้วกินแล้วจะเป็นกบปะ
เป็น
เหรอ
เราได้มาแล้วค่ะ มาชิมกันเลย